นี่มาแล้วครับนี่ <laughs> นะครับต่อให้2วันนะครับที่ผ่านมานะครับวันนี้เป็นวันที่6นะครับงานแสดงโชว์รอบพิเศษครับรอบนี้ นะครับชมพญาราชสีห์ นะครับจะขึ้นอุปกรณ์หรือว่าภูเขาศักดิ์สิทธิ์ เอาเก้าอี้ให้ท่านประธานนั่งเลยครับคณะกรรมการแถวนั้นนะครับ โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ สั่นตัวนะครับพญาราชสีห์ นะครับจะขึ้นภูเขาศักดิ์สิทธิ์ นะครับเพื่อไปเก็บดอกไม้มงคล นะครับหรือว่าดอกบัวพันปี นะครับบัวหิมะพันปี กระโดดขึ้นไปแล้วครับโอ้โหใช้ส่วนหาง นี่ครับเทคนิคระดับแชมป์โลกเขาทำการแข่งขัน ตีลังกาลงอ้าวตบมือดังๆให้สิงโต โอ้โหตีลังกาลงไปก่อน เดี๋ยวมาตั้งหลักกันใหม่ นะครับสิงโตจะตั้งหลักขึ้นเสาดอกเหมย นะครับหรือว่าขึ้น ภูเขาศักดิ์สิทธิ์ นะครับฝีไม้ลายมือสิงโตแชมป์แนวหน้าของเมืองไทย นะครับตอนนี้ก็หาหนทาง จะขึ้นดอกไม้ ขึ้นภูเขาศักดิ์สิทธิ์เพื่อไปเก็บดอกไม้มงคล เดี๋ยวมาดูว่าสิงโตจะขึ้นตรงไหนนะครับ ความสูงไม่ธรรมดานะครับ ผู้แสดงหัวและผู้แสดงหาง นะครับมีคันหลังครับเกาหลังก่อน